สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมธัช พระสมุทรครับผู้ดำเนินรายการกับมูไลท์ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับ EP ตอนใหม่ครับ วันนี้เราสัญจรมาที่วัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลกเพราะกระแสบทเพลงวอนพระนางพญาองค์ใหญ่ของคุณเอกอนุภาพค่ายบ้านใหม่มิวสิกทำให้เกิดไวรัลนะครับ TikTok มีกระแสมากมายกับหลวงพ่อสำลีต่อยอดให้กับ ราชบูรณะนะครับทำให้มีคนนะครับ เข้ามาสักการะบูชาพระนางพญานะครับของกุวัดราชบูรณะแล้วก็มาลง มนต์ณมะมนนี้ไม่ธรรมดาขนาดว่าเช้าเนี่ยมีรถเข้ามาเต็มเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในยามเช้าว่า จริงอย่างที่ผมพูดไหมเดี๋ยวมาติดตามครับกับมูไลท์ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
อาทิตย์ นั้นยังสาดแสง ลมฝนยังมีแรง หมุนเวียนวนไป ชีวิต ไร้กำลังใจ หากมีทุกเรื่องใด ขอศรัทธาเข้ามา